สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องเขาครัวเขาแลงเขาง่ายคือเก่าค่ะ มื้อนี้เขาว่าเขาสิเฮ็ดอัน หมกหม้อปลานิลเนาะจ้านี่ปลานิลเท่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเหยียบเกียไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่ผ้าเป็นสีสีเนาะค่ะเดี๋ยวเขามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ว่าส่วนผสมเขาสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany เนาะค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้พริกสดพริกแห้งแล้วก็ข้าวเหนียวแช่เนาะค่ะข้าวเหนียวแช่ก็คือข้าวเบียร์นั่นเองค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ข้าวเบียร์น้ำจังแซ่บนัวจ้ะพี่น้องมันจังเหนียวตุยๆเนาะค่ะเขาสิหมกเป็นหมกหม้อได้จ้ะ หมกหม้อปลานิลเนาะค่ะเนาะ หมกหม้อปลานิล <coughs> ปรุงรสจ้า น้ำปลาร้า ปรุงรสกับบ่มีหยังหลายน้ำปลาร้าเกลือ ชูรสค่ะถ้าพี่น้องท่านใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะชูรส คนให้เข้ากันค่ะ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเป็นหมกหม้อปลานิลเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้ำปลามาใส่ก่อน น้ำปลา น้ำเปล่าแก้วหนึ่งจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้หมกปลาก็คือผักชีลาวต้นหอมแล้วก็หัวหอมแดงเนาะค่ะบ่มีผักอีตูก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะพี่น้องผักอีตู กำลังเพาะอยู่จ้ะ เพราะว่ากำลังเพาะเป็นเบี้ยอยู่นะเขาช่วงซัมเมอร์ก็ปลูกผักกินเองเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันค่ะ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนมีผักหยังเราก็ใส่ไปตามชอบเนาะจ้ะเนาะ หมกหม้อก็คือหมกแบบฉบับเร่งด่วนบ่ต้องไปห่อใบตองบ่มีใบตองก็หมกหม้อ นี่ค่ะ มาเทใส่หม้อกันจ้ะพี่น้อง ป๊าบ หมกบัวปลานิลเนาะจ้ะเนาะ หมกแบบสูตรฉบับเร่งด่วนมาสั่นเนาะ มันมีผักอีตู่คือสิคัก ตั้งไฟอ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวไปตั้งเลยค่ะ ไปตั้งเตาแก๊สหน่อยข้างนอกจ้ะ โอ้ย จ้ำแล้วพี่น้องบัดเนี่ย ผู้ใดเจเด่นเว้ย กินหมกปลา อันนี้เฮ็ดอันให้เพิ่นนี่บ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกเม็ดเดียวเพิ่นบอกน่ะ เจเด่นบอกใส่พริกเม็ดเดียวพุ้นน่ะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
เอาสวัสดีครับป้าป้านานาก่อน
สวัสดีครับป้าป้านานา
กินอันแม่ตักรอเอาแต่เนื้อให้เนาะค่ะ กับผักกินหมกปลาเด้อจ้า นี่ละเบิ่ง แซ่บ แซ่บมากว่าซั่น หมกปลานี่เฮ็ดให้เพิ่นบ่เผ็ดล่ะ คือว่าล่ะค่ะ ส่วนหางนี่ใส่พริกแห้งเม็ดเดียวบ่เผ็ดเพิ่นกินได้จ้า เพิ่นอยากกินแบบนี้ แม่พากินแบบนี้เพิ่นก็มักแบบนี้ แต่ป๊าป๊าไม่กินเนาะ <laughs> ป๊าป๊ากินไม่เป็น แต่เจเด่นได้กินหมด อาหารอีสานนี่กินเบิดเนาะ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
เอ้ย กลับไปไทยแลนด์ไปหายายนี่บ่ต้องห่วงเลย กินได้เบิดซุอย่าง ขอให้เผ็ดนิดเดียว แต่ไม่เผ็ดเยอะ เป็นยังไง เผ็ดเหรอ กินน้ำเยอะ ไม่ใช่สิ
ไม่
ไม่เผ็ด เอาจ้ำ จ้ำก็จ้ำ คือจ้ำแดนดี้ <laughs> จ้ำแดนดี้ เดี๋ยวกิน กิน กิน ลูกกิน เดี๋ยวมาม่าจะไปทำของมาม่า เอาเชิญแซ่บครับ
ทุกคนครับ
มาเบิ่งกันค่ะ สุกไปจ้ะ อุ้ย ตาแซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง รสชาติก็ได้ที่แล้วจ้ะ หมกหม้อปลานิลนะคะ โอเคค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ หมกปลาตักมาชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวกินบ่เบิดจ้ะ ตักมาหนึ่งชิ้น อันนี้ส้มผักเสี้ยนจ้า ส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็แจ่วพริกป่นค่ะ เดี๋ยวตักส้มผักเสี้ยนก่อน ส้มกำลังพอดีกินจ้ะ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ ส้มกำลังพอดีแซ่บเลยนี่ แซ่บคือกันกับส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง สุดยอด เจริญอาหารคัก ช่วงกินข้าวแซ่บแซ่บ <coughs> หมกปลา ส้มผักเสี้ยน แจ่ว ข้าวเช้าจ้าพี่น้องนี่ มาได้กินข้าวเช้านำกันค่ะ หมกปลานิล แบบหมกหม้อ ตำข้าวเปียกใส่เหนียวตุ้ยๆ ข้าวเช้า หมกแบบฉบับเร่งด่วน บ่ต้องห่อใบตองกับหมกหม้อนะ ง่ายที่สุด ย่านแต่บ่นัว เอาฮอดแจ่วมาจ้ำ หมกหม้อปลานิล ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดรับชมเฮาเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ค่ะ